ครับผมสวัสดีครับผมพบกับผมยาว Go farm เช่นเคยครับพี่น้องวันนี้ก็ได้อาหารมาให้น้องหมูป่าแล้วก็น้องไก่ครับผม หมูป่าตอนนี้เรานำเข้ามาใหม่ก็เป็นตัวแม่พันธุ์ของเราแล้วก็ตัวนี้ พี่แกแถมมาให้นะครับนี่ เป็นหมูป่าพันธุ์ ผสมครับผมผสมหมูป่ากับหมูแคะผสมกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่แกมาว่ามาอย่างนั้นเดี๋ยวเรา นี่ครับเมนูอาหารของเราก็คือให้ผักต้ม ให้ข้าวต้มกับ ลำแล้วก็ผสมวิตามินนะครับ ให้เขา วันไหนที่เรามี ผักต้มเราก็ให้ผักต้มด้วย วันนี้เรา ต้มข้าวปลายแล้วก็ ผสมลำผสมวิตามิน ให้น้องเขา นี่ครับเป็นบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าครับผม เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ส่วนน้องหมูป่าร้อย เราเอาไปไว้ด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพราะว่าหมูป่าร้อยนี่ เขาจะมี อุปนิสัย เขาก็คือเขาจะดูร้ายหน่อยพี่น้องเขาจะทำร้ายน้องไก่เนาะ ซึ่งไก่ของเราก็เป็นไก่ พัฒนาสายพันธุ์ ไก่เราก็เป็นไก่พัฒนาสายพันธุ์ก็น้องไก่ก็ชอบกินลูกไก่ก็เลยได้ ย้ายลงไปข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่พันธุ์ไก่ของเราก็ได้คัดไว้หมดแล้ว ติด marker ติดทำประวัติเริ่มทำประวัติแล้วเดี๋ยวลูกเขาจ่ายลูกออกมาเราก็ ค่อยมาลุ้นกันว่าแม่ไหนที่จะให้ลูกเก่ง แล้วแม่ไหนที่จะให้ลูก เป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เริ่มเป็นบ่าวนี่เจ้าเขียวครับนี่มาดูเจ้าเขียวกัน มานี่ นี่ครับเจ้าเขียวถือว่าสมบูรณ์มากครับผมหน้าแดงเลย เดี๋ยวจะจับให้ดู มานี่มานี่ ไหน ไม่ให้จับแล้ว ไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อย เข้ามาให้อาหารแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาเนาะพี่น้องเขาก็เลยยังไม่ได้สร้างความคุ้นเคยเนาะพี่น้อง เราก็เลยแต่ว่าเขาก็ยังคุ้นอยู่ พวกไก่พวกอะไรเขาก็คุ้นอยู่เขา ก็ยังโอเคอยู่ครับผม เทให้หมดเลยพี่น้องเดี๋ยวเทให้หมดเลย อ่ะตรงนี้เลย ทั้งไก่ทั้งหมูกินด้วยกันครับพี่น้อง ก็ เราจะพันธุ์ที่เราหมูป่าที่เรานำเข้ามาใหม่เนี่ย หมูป่าพันธุ์นี้เขาจะไม่กินไก่นะครับพี่น้องลองสังเกตดูมาเป็นอาทิตย์แล้ว หมูป่าพันธุ์นี้เขาจะไม่กินไก่เพราะว่าเขาเป็นหมูป่าพันธุ์ผสม สามสายเลือดเนาะพี่น้องเป็นหมูป่า แล้วก็เป็นหมูแคะ แล้วก็เป็นหมูขาวเนาะพี่น้องสามสายเลือดนี่ครับผม ตอนนี้ที่เรานำมา พัฒนาสายพันธุ์หมู ก็ เราจะคัดเลือกแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกดก จ่ายลูกเยอะเท่านั้นพี่น้อง เบื้องต้นเราก็จะคัดจากเต้านม ของแม่หมูก่อนว่าเขามีจำนวน กี่เต้าเนาะครับถ้า14เต้าขึ้นไปนี่สุดยอดครับ ถ้า14เต้านี่ถือว่าผ่านจ่ายลูกดกนะพี่น้อง14เต้าแล้วก็คอยมาดูว่าเวลาเขาจ่ายลูกเขาจะจ่ายยังไงเขาจะจ่ายลูกดกหรือไม่ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเขามาพอกันใหม่ครับกับบรรยากาศน้องหมูน้องไก่แล้วก็ สาระ เล็กๆน้อยๆกับเกี่ยวกับน้องหมูน้องไก่ครับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย